ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินปาท่องโก๋บ้านเราเนาะ ที่นี่เรียก lángos lángos บ้านเราเรียกปาท่องโก๋ หน้าตาคล้ายกัน ดูซิแต่แผ่นบักใหญ่ใส่ชีสด้วย อันละ40 บาท 50 บาท Köszönöm szépen. Viszlát. เป็นไงคะปาท่องโก๋ของเราแผ่นใหญ่มาก อันนี้ใส่แต่เกลือเฉยๆ Jó napot kívánok! Kérem a kicsi savanyú, kicsi édes. บอกว่าเอาหวานน้อยๆ เปรี้ยวน้อยๆ Mennyit?
600.
600.
Nehéz a magyar.
Aha, igen. Nagyon, nagyon.
De nagyon ügyes.
Köszönöm szépen. Megpróbálom.
Igen. Minden az akaraton múlik.
Mi ez? Piros.
Meggy,
Meggy.
Nagyon finom.
És Aha.
Ő ananász.
Ananász, és
Ananász, meg barack,
barack.
Meg banán.
เนช อันนี้ก็ 660 บาท โอเค เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน กินแบบนี้เลย แผ่นใหญ่มากนะ เหมือนปาท่องโก๋บ้านเราเลย แต่นี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นแผ่น แต่แซ่บอยู่เด้ แต่บ่ต้องใส่เกลือหลาย ผู้บ่าวขับรถไกล <laughs> มีสี่อย่าง สีแดง คล้ายๆ ลูกเชอร์รี่ ชื่อแมท แต่ส้ม แล้วก็สิมีบักนัด มีกล้วย กับมีลูกพีช แก้วแค่นี้ 60 บาท 600 <coughs> ส่วนอันนี้ก็สิ 400 หมดละ มัน 1,000 1,000 โฟรินต์ คำสุดท้าย Utolsó.
เอาไปแข่งกินได้บ่ เดี๋ยวงวดหน้าสิพาหากินหยัง ซอยติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Sziasztok.